Você viu só que amor, nunca vi coisa assim.
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเติมพลังตอนเช้ากันด้วย Cappuccino Corner อยู่ที่ Sofitel Centara Grand ลาดพร้าวค่ะ Cappuccino Corner เนี่ยจะอยู่ณมุมหนึ่งของล็อบบี้ของโรงแรม Sofitel จะเป็นที่นิยมของแขกที่มาพักก็คือเขาจะเปิดตอนหกโมงประมาณหกโมงหกโมงครึ่งนี่แหละเขาก็จะอบขนม
พอดีมากินอาหารเช้าพอดีเลย
เขาจะเดินตามกลิ่นมาตาม <laughs> อบขนมใช่ไหมจะมันจะมีกลิ่นแบบเบเกอรี่อบอ่ะเขาก็จะเดินตามกลิ่นมาใช่
เป็นกลยุทธ์ของร้านใช่ไหม ใช้เรียกลูกค้าด้วยกลิ่น
อ่าเขาก็จะเดินตามมาเขาจะรู้ว่าที่นี่มีอาหารเช้าก็ค่อนข้างได้รับความนิยมตั้งแต่ renovate โรงแรมมา ก็เลยวันนี้เราก็เลยมาให้ลองชิมกันดูดีกว่าเราเริ่มจากที่เป็นเมนูยอดฮิต
อืม มันอะไรล่ะเนี่ย
อันนี้คือ sausage roll หรือไส้กรอกม้วน
เป็นว่าชิ้นมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เชิญท่านผู้เชี่ยวชาญค่ะ
เชี่ยวชาญด้านแป้งเหรอเนี่ย
เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านแป้งแป้งรองพื้นแป้งผสมบีบี นี่มันเป็นไส้ไส้กรอกนะเนี่ยนะสรวบนะเนี่ยสรวบนะ
เบนรู้สึกว่าเขาอบได้สีเข้มดีอะดูน่าทาน
มันดูเกรียม
เออดูกรอบเกรียมทีเดียว แล้วก็เวลาที่หั่นไปเนี่ยรู้สึกว่ามันกรอบนอกแต่ว่าข้างในมันจะนุ่ม รู้สึกว่าเขา balance ตัวไส้กรอกกับขนมปังอะได้ดีอะทานไปแล้วเนี่ยได้ความรู้สึกของไส้กรอกเต็มๆรสชาติเข้มข้นเค็มไส้กรอก
ถือว่าอร่อยไหมคะ
นุ่มนวลรสชาติใช้ได้ค่ะเอาไปเลยห้าดาว
ห้าดาวสำหรับ sausage roll นะคะเมนูนี้ชื่อว่าเลอกระดองเบลอ <laughs> มันดูหนามากเลยนะ
อืม
เมนูนี้ชื่อว่าแฮมชีสคอร์ดอนบลู ไม่ใช่กระดองเบลออันนี้มันดูหนาทีเดียว
ชื่อไพเราะทีเดียวนะเนี่ยดูสีมันน่าทานดีอะที่เนี่ยเขาอบแบบเข้มเข้มเกรียมเกรียมดูน่าทานดี
คนที่ชอบความเข้มอย่างดิฉันเนี่ยก็จะต้องหยิบอะไรที่เข้มๆไว้ก่อนคิดว่ามันต้องเข้มข้นแน่นอน
กรอบอะมันกรอบข้างนอกเลยได้ยินยินเสียงว่ามันเป็นแฮมชีสนะ
เออเนี่ย
ตอนที่เราดูเขาอบอะพี่ก้าวมันเป็นอันเล็กๆเองนะแล้วพอจับใส่เตาแล้วออกมาหูยแบบอันพองใหญ่มากอะ
เออเออใช่ คนอบเป็นฝรั่งทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราอยู่เมืองนอกแล้วเราก็ เหมือนเหมือนเหมือนสมัยที่เรียนอยู่ลอนดอน
ดูไฮโซ ไปมาเมื่อไหร่เนี่ย
ชิมดีกว่า
รู้สึกได้ถึงกลิ่นเนยชีสได้รับความเค็มของแฮมไม่รู้
อืม
แต่ความรู้สึกส่วนตัวของเบนเนี่ยของเบนคนเดียวรู้สึกมันเค็มไปหน่อย
ไม่น่าล่ะ มันถูกปากคนอย่าง ลูกศิษย์มาก <laughs> ปกติเป็นคนชอบทานเค็มก็เลยรู้สึกว่าเมนูนี้อร่อยดี
งั้นเจ้าจงให้คะแนนซะ
เราขอให้ห้าดาวมันอร่อยเพราะว่าตัวชีสมันได้กลิ่นชีสแล้วก็กลิ่นแฮมแล้วขนมปังอ่ะมันมีกลิ่นไหม้ๆแบบมันไม่ใช่ไหม้อะเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นความเกรียมอ่ะ
อืม เกรียม อืม
หอมดีลงตัวคนที่ชอบทานรสชาติจัดนิดนึงก็น่าจะชอบอันนี้แต่คนที่ไม่ได้ชอบอะไรจัดมากมายชอบความนุ่มนวลกลมกล่อมก็จะชอบ sausage roll เดี๋ยวเราก็มาถึงอะไรที่มันออกหวานๆกันบ้างดีกว่า
อะไร
mini apricot Danish เชิญอาจารย์ค่ะ ขอบพระทัย
First impression แรกเลยที่เห็นนะก็คือความหน้าตาดีของมัน ลักษณะการอบเนี่ยเขาอบได้แบบว่าสีมันน่ากินอ่ะสีมันนวล
ใช่ใช่
แล้วมันก็จะมีความเงาอยู่นิดนึงด้วยว่าเหมือนเขาทาอะไรบางอย่างลงไปแล้วก็ก่อนอบ
ที่รสชาติมันหวานหวานนะ
มันได้รสชาติของครีมคัสตาร์ดแบบหวานมันอ่ะ
อืม
แต่ว่าก็ถูกเบรกด้วยแอปริคอตเปรี้ยว
ก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ คือลิ้นจระเข้อย่างเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่มันไม่เปรี้ยว มันจะออกแบบ
ยังไม่ถึงเกณฑ์
ใช่ยังไม่ถึงเกณฑ์ จะออกมันจะออกแบบหวานแล้วก็ความเป็นขนมปังกรอบอ่ะ
อืม
มันมันกลมกล่อมมันกลมกลืนดี คนที่ชอบสไตล์แบบขนมหวานก็น่าจะชอบ ก็ไม่ได้หวานแบบหวานเลี่ยนนะ หวานกำลังดีดีกว่า
ใช่
มีอีกอย่างอีกกลิ่นหนึ่งที่ให้ลอง
อะไรล่ะ
ผู้ชื่นชอบและแฟนๆบลูเบอร์รี่ อันนี้คือมินิบลูเบอร์รี่ Danish เชิญอาจารย์อ่า
ขอบคุณค่ะ บลูเบอร์รี่มันหอมหวานไม่เหมือนที่อื่นอ่ะเป็นว่าไม่หวานไม่เปรี้ยวจนเกินไป
ไม่เหมือนแอปริคอตใช่ไหม
เออแต่เป็นว่ามันหวานกว่าแอปริคอตอ่ะ
ใช่ใช่รู้สึกเหมือนกัน มันหวานกว่าแอปริคอตกลิ่นบลูเบอร์รี่เนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่นจริงๆ แต่ไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วที่ดีมันจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าชอบถ้าให้เลือกนะ ลูกศิษย์ขอเลือกแอปริคอตค่ะ
ถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็เลือกแอปริคอต <laughs> คือจริงๆแล้วแอปริคอตมันจะแบบมันจะ
เอา มันเหมือนมันกลมกล่อมกว่าเนาะมันเข้ากันเนาะ
มันมีรสมันครบรสกว่า
เออเอองั้นเรามาที่ side dish <laughs> เราเราเดาแล้วว่าอาจารย์ไม่ชอบเอสเปรสโซ่แน่เพราะมันเข้มข้นอาจารย์ชิมอันนี้แล้วกัน
ฮะ
คาปูอ่ะอาจารย์ชิมคาปูไปนะเดี๋ยว อาจารย์จะชิมเอสเปรสโซ่
มันไม่ได้เป็นกาแฟที่เข้มมากนักอ่ะคืออาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบความขมอย่างรุนแรง
จริงๆแล้วคาปูมันจะนุ่มนวลกว่าเอสเปรสโซ่นะคะ จะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบความขมไม่ชอบอะไรที่มันเข้มๆเกินไปชอบความนุ่มนวลฟองนมแบบเนี้ยเนาะ
ใช่มันก็หวานกำลังดีเป็นว่าอันนี้
สรุป เพราะว่าดิฉันเติมเข้าไปเอง <laughs> หอมกาแฟปะ
หอมหอม
หอมไม่ไม่หนักหนาเกินไปนะคนที่ไม่ชอบกินกาแฟก็มาสั่งเมนูนี้คาปูชิโน่ได้ มากับคนกินกาแฟอย่างเงี้ยก็มาด้วยกันได้ <laughs> แต่ก็ว่าเอสเปรสโซ่เข้มดีแล้วก็หอมก็เหมาะกับคนที่ชอบอะไรเข้มๆแบบต้องการของแรงๆแต่เช้าเงี้ยใช้ได้มันตื่นมันตื่น
ตื่นเลยใช่ไหม
คือแบบมันขมมันขมหอมอ่ะมันไม่ใช่ว่าขมแล้วแบบขมแข็งๆอ่ะบอกไม่ถูก <laughs> มันขมหอมๆดีก้าว่าใช้ได้นะสำหรับที่นี่ก็คือมาสั่งขนมปังทานตอนเช้าสั่งกาแฟอะไรอย่างเงี้ยอร่อยจริงๆมีชาแอปเปิลด้วย ชิมไปแล้วก็อร่อยเหมือนกันหอมแอปเปิล
คือเป็นว่าที่นี่ก็มันมีขนมปังหลากหลายชนิดให้เลือกเลยเนาะ
ใช่มันมีหลากหลายแล้วก้าวว่ามันดูแบบ มันดูสีมันน่าทานแต่เขาอบได้ดีอ่ะรู้สึกนะ
เขาอบกันใหม่ๆเห็นเห็น
เออคือแบบไม่ได้อบสีซีดๆนะไม่รู้สิรู้สึกอะชอบชอบกลับไปทำงานแล้ว
ใช่
<laughs> ตอนนี้เราเติมพลังเรียบร้อยสู้วันใหม่เที่ยวเอ๊ะ